止まらない未来を願いを抱きしめ。
สวัสดีครับพบกับช่องเด็กโข่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว RIOBOT Magic Knight Rayearth นะครับผม นี่ เป็นหุ่นพลังเวทมนต์ที่ ใช้พลังเป็นไฟนะครับผมนี่ สุดยอด ไม่เคยจับ RIOBOT สักทีนะครับ นี่เป็นตัวแรกเดี๋ยวเราไป ดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง มาดูกันต่อนะครับผม แกะออกมาแล้ว กล่องกระดาษดูแข็งแรงดีนะ ผมชอบ แล้วก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไซส์กำลังดีนะ จะได้มา2ฐานนะครับ แล้วก็ได้ เป็น stand อีกอันหนึ่ง เอฟเฟกต์ไฟนี่จะให้มาเป็นไฟที่ปีก น่าเป็นไฟที่ปีกหลังแล้วก็ไฟที่หัวนะ อันนี้ผมเดา แล้วดาบไฟนี่ก็สวยนะครับ นี่แล้วก็เป็น นี้จะได้เป็นคู่มือกับ stand นะ โอเค แกะตัว ไม่มีความเป็น die-cast เลยนะครับ น่าเป็นพลาสติกเพียวๆเลย เบามาก เพราะว่าผมเก็บงาน die-cast มา พอ ส่วนตัวเล็บหลังหลุดนะ ไม่เป็นไร ใส่กัน พอไม่เล่น ไม่ได้จับงาน die-cast แล้วรู้สึกว่า มันจะ อะไรไหมอย่างนี้นะ ไม่เคยเล่นหุ่นงานอื่นเท่าไหร่เลย มาดูของฐานแรกดีกว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะ อันนี้เป็น โล่ กึ่งกึ่งโล่ผสมกรงเล็บนะ เพราะตรงนี้เป็นกรงเล็บนะ แต่ตรงนี้เป็นแขนที่ท่อนแขนไปเลยทั้งแขนเลยนะ ใส่แทน ข้างหนึ่งเลย แล้วก็ เป็นดาบของ Rayearth นะครับผมเป็นดาบ นี้จะให้มาทั้งแบบเป็นดาบไฟเลยกับแบบยังไม่เสกไฟใส่นะนี่ ทำไม ถึง อยากเล่นตัวนี้ข้ามมา RIOBOT เพราะว่า <laughs> กระแส Super Robot กำลังกลับมานะ ครบรอบ 30 ปีนะครับ ใครเป็นแฟน Super Robot นี่ก็ รู้แหละว่าไอ ในภาค Super Robot 30 ปีนี้จะมีหุ่นซีรีส์ไหนมาบ้างเนี่ย หนึ่งในนั้นก็มี Rayearth นะครับ มาตั้งแต่ภาคล่าสุดก่อนไอ้ภาคก่อนภาคนี้ก็มาแล้วนะ Rayearth ใช่ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ยังไม่รู้เหมือนกันใส่ตรงไหนเอาแกะออกมาก่อน เอฟเฟกต์ไฟสวยดีนะ แต่ปีกนี้รู้แน่นอนเพราะว่ามันต่อกับปีกมาเลยเนี่ยก็ให้ ปีกตรงแผ่นหลังนี่นะ ก็ นี่ก็มี stand ให้ มีดาบไฟนี่ดาบไฟจริงๆสวยนะ แบบไหนก็สวย แต่ถ้าเราจัดเต็มขนาดนี้แล้วใช้ดาบไฟไปสิครับ หุ่นในเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือจะมีหุ่น3ธาตุนะครับเป็นหุ่น น้ำ แล้วก็หุ่นลมนะ แล้ว3ตัวนี้ก็สามารถ รวมร่างกันได้รวมแบบ ไม่ใช่กัตไตอ่ะรวมแบบ ผสมกันเป็นตัวใหม่อ่ะ ไม่ได้แบบถอดแขนถอดขามาใส่กันอย่างนี้นะแบบ รวมแบบมิกกันออกมาเลย มือมาดูมือกันนะครับว่าเราจะได้มืออะไรมาบ้าง เป็นมือกลางคู่หนึ่ง มือกลางมีแบบ นิ้วตรงตรงมืออีกคู่หนึ่งนะแล้วก็ได้มือกำดาบข้างซ้าย แล้วก็มือกำดาบข้างขวา จุดขยับนะ เป็นก้มเงยได้ไหมประมาณนี้ไม่เยอะเนี่ยเห็นปะงึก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 นิดเดียวเอง แล้วก็หมุน ก็ติดคอนะหมุนได้ไม่เยอะ ติดแบบว่าเกาะตรงไหล่อ่ะไม่ใช่คออ่ะเกาะตรงบ่า แล้วก็ มาดูตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับหัวไหล่ ถ้ามันติดเกาะไหล่น่าจะขยับ ยากเลยนะ คือหมุนไหล่ได้แต่คือเกาะไหล่ไม่ตามผมว่าตรงนี้น่าจะมีปัญหาหน่อยถ้าใครชอบขยับเล่นมากๆ ติดกันจริงปะเนี่ย จริงนะเนี่ยคือมันขยับหน้าไหล่ได้แค่นี้เองเนี่ยเกาะ ก็เลยจะมีข้อจำกัดของการขยับแขนนะผมว่า งั้นมาดู ไอ้ตรงหัวไหล่นี้ฉากข้างได้อยู่อะแต่ว่า หมุนมาข้างหน้าเนี่ยต้องระวังเรื่อง เกาะไหล่หน่อย แล้วก็ งอข้อศอกได้ประมาณนี้แล้วกันไปข้อศอกเลย แล้วก็หมุนไบเซปได้นะครับผม มือก็เป็นมือบอลจอยนะครับ ไม่ใช่บอลจอยนะเป็นมือแกนตรงเสียบนะ แต่หลุดง่ายดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นแกนตรงธรรมดาเฉยๆแล้วก็ ก้มเงยนะครับนี่ก้มเงยเอี้ยวตัวประมาณนี้ แล้วก็ บิด หมุนได้360เลยนะครับ เป็นแบบกลางลำตัวนะแต่ก็ มันจะลำบากหน่อยอ่ะอย่าไปไม่ต้องขนาดนั้น <laughs> แล้วก็กระโปรงนี่ผมว่าจะทำให้ ขาขยับขาน่าจะมีปัญหาหน่อยนะดูว่าเป็นอย่างที่เดาหรือเปล่า กระโปรงหน้า เป็นปิดเป้าเฉยๆนะ มีปัญหาจริงครับเรื่องการขยับของขาหน้านะการเตะขาเนี่ยจะติดกระโปรง ผมเลยว่ามัน ทำอะไรได้ไม่ค่อยมากอะถ้าเป็นการเตะขานะกลางขาก็ได้ประมาณนี้เลยติดกระโปรงเหมือนกัน กลางอีกอย่างเงี้ยกลางฝืนๆแล้วนะ ได้แค่นี้แหละกลางสุดแล้ว แล้วก็ หัวเข่านะครับหัวเข่าก็ได้สุดอะก็ติดกระโปรงหลังอีกดีๆจริงๆอาจจะงอได้เยอะกว่านี้ก็ได้ ทำอะไรมันติดไปหมดเลยนะตัวนี้แล้วก็ บิดขาได้นะนี่ บิดท่อนขาได้ ก็มี กรงเล็บ หน้าสองข้างนะครับผม ขยับได้ มาดูข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้เป็นปีก แต่มัน ขยับได้อิสระหน่อยนึงเป็นบอลจอยนะ ก็อาจจะ ปรับองศาของไฟข้างหลัง นี่ผมว่ามันก็ ทำมาโอเคหน่อย ผมชอบปีกไฟเดี๋ยวผมใส่ ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่อง Unbox Review เจ้าตัว RIOBOT Magic Knight Rayearth นะครับผม สำหรับความคิดเห็นนี่ก็คือว่า จุดขยับนี้ถือว่าทำออกมาได้น้อยนะครับผมแต่ถ้าเรื่องรายละเอียด detail นี้ผมให้ผ่านนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงไฟข้างหลังเนี่ยไฟข้างหลัง คือเราใส่แล้วมันดูยุกยิกอ่ะมันจะมีไอชิ้นเด็กเป็นพาใส่ส้มๆที่แปะอยู่ข้างหลังมันจะหลุดง่ายหน่อยนึงแต่ก็ ไม่ถึงกับง่ายมากแต่คือ ตอนแรกก็คิดไว้ว่า ไอตัวลำตัวนี้จะไม่แข็งแรงนะเพราะว่าปีกข้างหลังมันเป็นเคลียร์ใสแล้วชิ้นงานมันจะหนักกว่า ส่วนของลำตัวนะครับมันจะทำให้ถ้า body ไม่แข็งแรงนี่เอวมันจะอ่อนนะแต่อันนี้ผมว่าก็ เอาอยู่นะเป็น body ก็คือตัวเอวนี่เอาอยู่ผมก็ถือว่าทำได้ให้ผ่านเรื่องความทนทานแข็งแรงของข้อต่อนะครับผม สำหรับเรื่องสวยนี่ผมว่าโอเคยอมรับเลย แต่ก็ ไอเรื่องเคลียร์ใสเนี่ยผมตินิดนึงตรงที่ว่าผมอยากให้มันคือตรงเนี้ยมันทำเป็น2ชั้นนะแต่ผมอยากให้มันใสไปเลยให้เส้นใสๆเห็น สีชมพูไปเลยผมว่ามันน่าเนี่ยเคลียร์ใสอย่างนี้เลย มันน่าจะออกมาโอเคกว่าเพราะว่าไอ้จุดสีชมพูนี้มันไป ตามก็เยอะอ่ะทั้งไหล่ทั้งอะไรใช่ไหมโอเค ก็แล้วก็นี่แหละ จุดขยับตรงเกาะเรื่องเกาะเนี่ยคือทำให้หุ่นตัวนี้ขยับได้น้อยนะครับผมแต่ถ้าไปตั้งสวยๆแค่นี้ก็หล่อแล้วอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอะไรมากนะ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามฝากด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ